ดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่องกาแฟกกอกนะครับ หลังจากที่ถนนบ้านเราเละมาหลายปีนะครับ เนื่องเนื่องจากว่ามันเป็นดินนะครับ อันนี้ก็เส้นทางคอนกรีตอยู่นะครับ ในซอยหมูป่าคาเฟ่ของเรานะครับ แต่ว่าทีนี้ว่าตรงนี้มันเละหน่อยนะครับ วันนี้ก็เอารถไถมาปรับได้แล้ว เพื่อรองรับนะครับ ลูกค้านะครับ ที่จะมาอุดหนุนที่ร้านหมูป่าคาเฟ่นะครับ ผมเอารถไถมาปรับวันนี้ก็ภาวนาอย่าให้ฝนมันตกอีกนะครับ <laughs> ถ้าฝนตกอีกนี่ เป็นเรื่องแน่นอนเลยแหละครับ <laughs> ฝนตกนี่เป็นเรื่องแน่นอนแหละครับ ดูสิครับ โอ้ยเนาะจะเสียเงินทิ้งหรือเปล่าเนาะเอารถไถมาปรับนี่เนาะดูนะครับ วันนี้ก็มีสาวๆมาช่วยนะครับ ผม เราก็ใช้ผ้าผ้าใบผ้ายางพลาสติกก่อนนะครับ เพื่อที่ไม่ให้หินมันจมนะครับ เนื่องจากว่าเรางบน้อยนะครับ ผม อันนี้มันเป็นลูกรังเดิมอยู่นะครับ อันนี้ที่จริงก็อย่าเพิ่งเอารถเข้ามา แต่ว่าพอดีรถหินมาก็ได้เหยียบเข้าไปนิดนึง ยังเละอยู่นะครับ แต่ถ้าจะเทหมดนี้ก็คงจะใช้งบประมาณสิบคิว
แดงมะนาวโซดา
ยี่สิบคิวก็คงไม่พอนะครับ แต่ว่าเราจะเทเฉพาะตรงที่ลูกค้ามาจอดแล้วกันนะครับ นี่ก็ได้ เหนื่อยไหมครับ โอ้โหสตังค์ สตังค์นะครับ โอ้โหรังสรรค์ลานจอดรถให้กับลูกค้านะครับ ผม มารอบนี้ไม่ต้องกลัวโคลนนะครับ ผมเนาะถ้าฝนมันไม่ตกก่อนนะครับ มาเป็นกำลังใจให้สามพ่อลูกเราด้วยนะครับ ผม เราก็ทำงานกันสามพ่อลูกนะครับ ส่วนน้องมิวก็ทำกับข้าวนะครับ วันนี้ก็มีสาวๆมาใช้แรงงาน <laughs> สาวบริสุทธิ์นะครับ ผมเพื่อที่จะไม่ให้ฝนตกนะ <laughs> บริสุทธิ์หรือเปล่าครับผู้สาว <laughs> เสียงหัวเราะนี่น่ากลัวมากๆเลยนะครับ สยอง <laughs> สยองมากๆเลยนะครับ ผมอ่ะ
ยกให้ได้อย่าห้าม
ยกให้ได้นะครับ ใช้แรงงานสาวๆนะครับ ผม เอาแล้วบัดนี้ เอาแล้วไม่ต้องทำหนาเออย้ายๆไปเลยขยายไปเลยลูกอย่าแรงอย่าแรงมันกระเด็นมันกระเด็นเดี๋ยวจะปูอีกผืนหนึ่งอยู่นะครับ เราก็ทำรองรับลูกค้านะครับ เวลามาจอดรถจะได้ไม่เหยียบโคลนเหยียบดินนะครับ ประมาณนั้น ทีนี้ เอฟ ซี ท่านไหนที่เห็นแล้วก็อย่าลืมมาแวะอุดหนุนนะครับ อุตส่าห์ปูผ้ายางผ้าใบ เพื่อไม่ให้เหยียบดินนะครับ ผมเข้ามา เดี๋ยวถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งรอบนี้ คงจะเทพื้นทั้งหมดเลยนะครับ ผม โอ้ วันนี้มาลุ้นกันนะครับ ฝนจะตกมาหรือเปล่า ถ้าตก
ไปทำน้ำให้ลูกค้าก่อนนะ
ครับครับพี่หมงไปทำน้ำลูกค้าก่อน ถ้าตกมา <laughs> ถ้าตกมาอีกก็โอ้ยพี่น้องเอ้ยเละอีกแล้วนะครับ เละอีกนะครับ ฝนตกมานี่นะครับ เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ อย่าลืมอุดหนุนผลิตภัณฑ์กาแฟของเรานะครับ โกโก้นะครับ กาแฟหมูป่านะครับ หรืออาหารการกินนะครับ เราจะได้มี เงินมาถมดินอีกนะครับ มาเทพื้นเนาะ ขอบคุณมากนะครับ หมูป่าคาเฟ่ของเรานะครับ ตรงนี้นะครับ ผมสวัสดีครับ